เจอเนื้อคู่ทั้งทีโดนแย่งซีนซะงั้นน่ะ เขายังไม่ได้หันมามองฉันเลยอะแก
โอ๊ยต่อให้เขาหันมามองแกนะเขาก็ไม่ชอบแกหรอกดูสภาพแกตอนนี้สิผิวหมองคล้ำไม่ใสไม่มีออร่าเลยอะลิลลี่
ถ้าแกอยากให้เขาชอบแกนะ แกต้องหาวิธีให้แกได้ซีนจากพวกนั้นก่อน แกต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาตกหลุมรักแกตั้งแต่แรกพบ
มันก็จริงของแกนะ แต่ฉันจะทำยังไงอะ
แกทำยังไงแกต้องรีบๆคิดนะฉันน่ะไปสืบมาแล้วผู้ชายคนนี้เขาจะมาที่ร้านเราทุกๆ5วันเลยนะ
ใช่
รู้ดีมากเนี่ย ชอบเขาเองหรือเปล่า
ไม่จ้ะฉันยกให้แกไปเลย
ทำยังไงดีอะ
ช่วยคิดสิ
เฮ้ย
รู้แล้วเหรอ
เปล่า ฉันลืมถอดปลั๊กที่หนีบผมมาเมื่อเช้าอะ
โอ้ยนี่เพื่อนกำลังซีเรียสอยู่นะ
ก็ฉันไม่อยากให้พวกแกเครียดนี่ ฉันคิดออกแล้ว
อืม
เอาหูมานี่ โอ๊ยโอ๊ย พวกแกก็เข้ากันมาเบาๆสิ เอาหูมาเอาหูมา
ผิวใสได้สิต้องวัสลีนกลูตาผิวใสออร่าได้ใน5 วันเหนือกว่าวิตามินซีตั้ง10 เท่าผิวสวยใสเอาออร่าสุดปังเนื้อเซรั่มเบอร์แตกตัวเป็นน้ำทาปุ๊บซึมปับไม่เหนียวเหนอะหนะต้องวัสลีนกลูตาให้ยาผิวใสได้ซีนต้องวัสลีนกลูตา
ฉันดีใจกับแกด้วยนะฉันเห็นพี่เขามองแกตลอดเลยอะ
แผ่นผิวใสได้ซีนด้วยวัสลีนกลูต้าของพวกเราเนี่ย มันช่างดีจริง
ใช่เลยพวกแก ฉันเนี่ยใช้วัสลีนกลูต้าตามที่แกบอกเลยนะ ใช้ทั้งสองสูตรเลย ทั้งตัวสีทองแล้วก็ตัวสีชมพูนะ
ว้าว
มันบำรุงได้ทั้งวัน ใช้ได้ทั้งคู่ ไม่จำกัดเวลาเลย ตัวสีทองอะนะ มันมีกันแดด ฉันอะใช้บำรุงก่อนออกจากบ้าน ส่วนสีชมพูอะผิวฉันอะดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ฉ่ำโกไปเลย
เป็นไงล่ะ
อ๋อเขามีสีน้ำเงินด้วยจ้า และตอนนี้มีสูตรกลางคืนมาเฉพาะแล้วสีน้ำเงิน ฟื้นผิวในข้ามคืนเลย ตอนที่ทาลงผิวนะ มันซึมเข้าไปไวมาก ชุ่มชื่นสุดๆ ผิวไม่ลอกเป็นขุย ปลอดภัยแน่นอน ฉันอะหลงรักมากๆเลย
ใช่แกและที่มากกว่านั้นตัวเนี้ยช่วยให้ผิวใสได้ดีกว่าวิตามินซี10 เท่าไปเลย
วิตามินน่ะคือเอาไปเลย
ผิวใสได้ซีนต้องวัสลีนกลูต้าใส่ออร่าใน
ผิวใสได้ดีต้องวัส
5 วัน
น้องครับ ขอไลน์หนะครับ
ผิวใสได้สี ต้องวัสลีนกลูตา